ครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ก็เป็นบันทึกการเทรดประจำวันที่ สิบสาม เดือน สิบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ขณะนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบแปด นาทีนะครับ ผมก็ได้เข้า sell ที่ที่คู่เงิน จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ วันนี้วางความเสี่ยงไว้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีระยะห่าง Stop Loss โดยประมาณอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด pip นะครับ ระยะของ ที พี โดยประมาณอยู่ที่ สี่สิบสาม pip นะครับ ก็รอดูผลนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ครับ ขณะนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบหก นาทีนะครับ ผมก็ได้เข้าออเดอร์เพิ่มเข้าไปนะครับ ออเดอร์ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ โดยเป็นการเข้าออเดอร์ buy นะครับ วาง position size ไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะห่าง stop loss อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ pip นะครับ ระยะ ที พี อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด pip นะครับ ก็รอดูผลต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ ขณะนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาทีนะครับ ผมก็ได้เข้าออเดอร์เพิ่มเติมนะครับ เป็นคู่เงินยูโร ยู เอส ดี นะครับ ได้เข้า sell เอาไว้นะครับ ก็วาง position size ไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะห่าง stop loss ยี่สิบ pip นะครับ ระยะการทำ ที พี นะครับ ประมาณ ยี่สิบหก pip นะครับ รอดูผลต่อไปครับ ครับ สวัสดีครับ ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบหก นาทีนะครับ ออเดอร์ที่ผมเข้า sell จี บี พี ยู เอส ดี เอาไว้นะครับ ก็ได้ชน ที พี ไปแล้วนะครับ ก็จำได้ไหมครับ เข้าไปที่ราคา หนึ่งจุดห้าสามเจ็ดสี่ นะครับ แล้วก็ไป exit ที่ราคา หนึ่งจุดห้าสามสามหนึ่ง นะครับ ก็ลองดู time frame สิบห้า นาทีก็ได้ครับ ครับ นี่คือ time frame สิบห้า นาทีนะครับ ก็เข้าที่บริเวณนี้แล้วก็ exit ที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันว่า จี บี พี ก็ชนไปแล้วนะครับ โอ้ยังไปต่อได้อีกเยอะเลยนะครับ โอเค ก็จบไปหนึ่งออเดอร์นะครับ ยังเหลืออีก ยังเหลืออีกสองออเดอร์นะครับ ที่ผมถือไว้สำหรับวันนี้นะครับ ที่เล่นสั้นเอาไว้ก็คือจะเป็นตัว ยู เจ กับตัว อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ยังไงเดี๋ยวรอดูผลกันต่อไปครับ ครับ สวัสดีครับ ขณะนี้เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสาม นาทีนะครับ ออเดอร์ที่ผมเล่นสั้นทั้งหมดในวันนี้มี สาม ออเดอร์ใช่ไหมครับ ทั้งหมดก็ได้เทรดเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับผม ก็สรุปแล้วนะครับ ก็ ที พี ไป สอง ตัวนะครับ แล้วก็ชน Stop Loss ไป หนึ่ง ตัวสำหรับคู่ ยู เจ นะครับ ก็คู่ที่ ที พี ไปก็เป็นคู่ Euro ยู เอส ดี กับคู่เงิน จี บี พี ยู เอส ดี นะครับสรุปแล้วนะครับ บวกลบคูณหารกันวันนี้ก็เป็นผลตอบแทนที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับออเดอร์ที่เล่นสั้นทั้งหมดในวันนี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ